คุณผู้ชมครับจนถึงณขณะนี้โศกนาฏกรรมเหตุสะพานถล่มที่เขตลาดกระบังกรุงเทพมหานครยืนยันตัวเลขชัดๆนะครับว่ามีผู้เสียชีวิต2ศพแล้วก็บาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนะครับแต่ที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็คือ มันพังถล่มลงมาอย่างกับของเล่นนะขออนุญาตใช้คำนี้นะ
นั่นสิคะ
ได้ยังไงนะครับเพราะว่าเป็นโครงการที่มีมูลค่าสูงถึงกว่า 1,600 ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แล้วมันพังถล่มลงมาง่ายๆแบบนี้ใครบ้างที่จะต้องรับผิดชอบและสาระสำคัญที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับเราไปติดตามความคืบหน้าภายหลังจากที่ส่งผู้สื่อข่าวไปอัปเดตเพิ่มเติมภายหลังจากเกิดเหตุสะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างมันพังถล่มลงมานะครับสร้างความเสียหายแล้วก็ทับประชาชนบริเวณถนนหลวงแพ่งช่วงเช้าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปเคลียร์ซากปรักหักพังโดยเฉพาะโครงสร้างของคานเหล็กที่มันพังถล่มลงมาแบบไม่มีชิ้นดีหลังเกิดเหตุนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้สั่งการทันทีให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการทำงานช่วยกันแก้ไขปัญหาสิ่งที่ต้องเร่งรัดในตอนนี้ก็คือการรื้อโครงสร้างที่เกิดความเสียหายแล้วก็กระทบกับการจราจรแล้วก็ยังเกิดความเสี่ยงต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้นำเครื่องจักรเป็นรถเครนขนาด200 ตันแล้วก็50 ตันเพื่อจะมาช่วยในการยกพยุงตัวโครงสร้างแล้วก็ตัดชิ้นส่วนของโครงสร้างขนาดใหญ่ที่เสียสภาพเพื่อเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่โดยคาดนะครับว่าอาจจะต้องใช้เวลามากถึง3 วันเป็นอย่างน้อยส่วนเรื่องของการจราจรได้ประสานกับตำรวจสน.จระเข้น้อยเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาเนื่องจากต้องปิดการจราจรบางส่วนนะครับทั้งฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกโดยฝั่งขาเข้านะครับก็เปิดซอยทางลัดที่ซอยหลวงแพ่ง6และก็ซอยหลวงแพ่ง8ให้ไปออกที่ซอยหลวงแพ่ง4นะครับ ในขณะเดียวกันวันนี้ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดงนะครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ออกมาแถลงความคืบหน้ายืนยันตัวเลขผู้สูญเสียนะครับจำนวน2รายด้วยกันโดยผู้ว่าชัชชาติยังได้ปฏิเสธข่าวลือนะครับที่ระบุว่าทีมของผู้ว่าชัชชาติก่อนหน้านี้ได้ทำการสั่งเปลี่ยนแบบการก่อสร้าง
ก็เป็นเรื่อง
ยืนยันว่าไม่มีตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอน
เหตุการณ์ สะพาน พังนะที่
ถึงขนาดพูดคำนี้ออกมานะครับว่าไร้สาระจริงๆ
ลาดกระบังเมื่อวานนี้นะก็เป็นโครงสร้างคานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังนี้
แล้วก็เป็นไปตามกระบวนการก่อสร้างตามปกติ
ที่มีข่าวไปบอกว่าทีมชัชชาติให้เปลี่ยนแบบอะไรไม่ได้มีประเด็นนะผมว่านี่ไร้สาระนะ
ซึ่งผู้รับเหมาทำงานล่าช้านะครับก็มีการขอเปลี่ยนวิธีการก่อสร้างตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องกระบวนการก่อสร้าง
ไม่มีที่เราไปสั่งเปลี่ยนแปลงอะไรครับ
ปกติซึ่ง ผู้รับเหมาก็มีการทำแล้วก็มีการทำที่มีข่าวไปบอกว่าทีมชัชชาติให้เปลี่ยนแบบอะไรไม่ได้มีประเด็นนะผมว่านี่ไร้สาระนะแล้วก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องกระบวนการก่อสร้างปกติ ซึ่งผู้รับเหมาก็มีการทำแล้วก็มีการทำที่ล่าช้าก็มีการขอเปลี่ยนวิธีก่อสร้างมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ไม่มีที่เราไปสั่งเปลี่ยนอะไรมันก็การสื่อสารอะไรก็ขอให้ดูด้วยความถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็ถ้านำเข้าข้อมูลที่เป็นเท็จทางออนไลน์นี่ก็มีความผิดทางกฎหมายนะครับแล้วผมว่าจะไปสร้างความสับสนให้กับสังคมนะเรื่องแล้วขอให้เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆที่ออกมาพูดนะครับ
ผู้ว่าชัชชาติบอกต่อนะครับว่าจากการตรวจสอบสาเหตุหรือว่าการสันนิษฐานในเบื้องต้นว่ามันเกิดมาจากตัวโครงสร้างสะพานใช้คำว่าวิบัตินะครับขณะดึงลวดอัดแรงส่งผลทำให้ launching truss เสียสมดุลนะครับแล้วก็ล้มพับไปทับโครงสร้างของสะพานบริเวณเสาตั้งแต่ที่ 83 84 เสียหายไป 1 ช่วงสะพานส่งผลทำให้ชิ้นส่วนของสะพานและก็ทรัสกีดขวางช่องจราจรฝั่งขาเข้าทั้งสองช่องจราจรคนงานชุดปฏิบัติการก็พยายามดึงลวดอัดแรงและก็ชุดปฏิบัติงานติดตั้งชิ้นส่วนสะพานได้รับบาดเจ็บสรุปแล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 13 คนนะครับแล้วก็เสียชีวิตไป 2 คนนั่นก็คือวิศวกรที่คุมงานก่อสร้างแล้วก็คนงานขั้นตอนจากนี้ก็คือจะให้บริษัทรับเหมามาเสนอแผนการรื้อถอนโดยขณะนี้สั่งระงับการก่อสร้างเอาไว้ทั้งหมดก่อนนะครับแล้วก็จะตรวจสอบความเข้มแข็งของโครงสร้างทั้งหมดโดยกรุงเทพมหานครได้ประสานผู้เชี่ยวชาญจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยมาร่วมตรวจสอบในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ทางด้านคุณธวัชชัย นภาศักดิ์ศรีผอ.สำนักการโยธาบอกนะคะว่าในรูปแบบของการประกวดราคาครั้งนี้เราใช้ในรูปแบบของการหล่อในที่นะคะแต่ก็ได้มีการเปิด TOR เอาไว้ว่าสามารถเสนอเป็นรูปแบบหล่อสำเร็จก็ได้เส้นทางผู้รับจ้างในช่วงต้นก็ทำแบบหล่อในที่อะค่ะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นวิธีที่เก่าแล้วแล้วก็ล่าช้าอีกทั้งการก่อสร้างของผู้รับจ้างก็ล่าช้ามาจากสถานการณ์โควิด -19 ทางผู้รับจ้างจึงได้ยื่นขอเปลี่ยนรูปแบบเองนะคะเป็นการหล่อสำเร็จเพื่อยกมาติดตั้งในพื้นที่ก่อสร้างซึ่งก็เป็นวิธีการก่อสร้างที่ทำกันปกติโดยยื่นขอเปลี่ยนในช่วงประมาณเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมปี 2565 ค่ะ